สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับ B-MED อีกแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้ฮันจะพาเพื่อนๆมารู้จักกับกระเป๋าน้ำร้อนของทาง B-MED นะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลยว่ากระเป๋าน้ำร้อนของ B-MED มีกี่แบบ และใช้งานกันยังไงนะคะ ก็จะมีแบบไฟฟ้ากับแบบธรรมดานะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการใช้งานของแต่ละแบบนะคะ ว่าใช้งานยังไง เดี๋ยวเรามาดูแบบไฟฟ้ากันก่อนเลยนะคะ แบบไฟฟ้าตัวนี้นะคะจะทำจากยางธรรมชาตินะคะ มีความยืดหยุ่นนะคะ ทนต่อการฉีกขาดนะคะ วิธีใช้งานตัวนี้นะคะ ไม่ต้องเติมน้ำนะคะ วิธีใช้ก็คือว่านำสายไฟนะคะ ต่อเข้ากับตัวกระเป๋าน้ำร้อนได้เลยค่ะ อีกข้างหนึ่งก็ เสียบปลั๊กไฟนะคะ ตัวนี้นะคะ เวลาเสียบปลั๊กไฟนะคะ เสียบไว้ประมาณ 4-8 นาทีนะคะ พร้อมใช้งานได้เลยค่ะ ต่อไป จะเป็นแบบธรรมดานะคะ ตัวนี้จะเป็นแบบธรรมดาบรรจุน้ำได้ถึง 2 ลิตรนะคะ ตัวนี้คือเราต้องต้มน้ำไว้ก่อน เป็นน้ำต้มสุกนะคะ แล้วก็นำมาใส่ในตัวกระเป๋าน้ำร้อน วิธีใช้ก็คือว่าเปิดจุกตรงนี้เลยค่ะ เปิดจุกแล้วก็เทน้ำใส่เข้าไปได้เลย แบบนี้นะคะ วิธีใส่น้ำตัวนี้ห้ามใส่เต็มนะคะ ให้ใส่ครึ่งหนึ่ง แล้วก็ใช้งานได้เลยค่ะนำไปประคบ ตรงท้องหรือที่ปวดกล้ามเนื้อได้เลยนะคะ ต่อไปนะคะเรามาดูข้อควรระวังในการใช้งานและหลังการใช้งานนะคะสำหรับกระเป๋าน้ำร้อนไฟฟ้าตัวนี้นะคะ เวลาใช้งานจะไม่แนะนำให้ใช้ตอนขณะเสียบไฟอยู่นะคะ หรือ นำกระเป๋าน้ำร้อนไปประคบแบบเพียวๆนะคะ จะไม่แนะนำจะแนะนำให้ใส่ปลอกหุ้มที่ให้ไว้เสมอนะคะ คือตัวนี้เวลาใช้งานก็คือว่าให้ใส่กระเป๋าน้ำร้อนในปลอกหุ้มนี้นะคะ แล้วก็นำไปประคบได้เลย ค่ะ ส่วนกระเป๋าน้ำร้อนแบบธรรมดานะคะ หลังการใช้งานแนะนำนะคะ ให้เทน้ำออก เทน้ำออกเลยละค่ะ แล้วหาที่แขวนนะคะ ให้ส่วนหัวของกระเป๋าอะค่ะ คว่ำลงตากให้แห้งเลยนะคะ เพื่อใช้ในครั้งต่อไป ตัวนี้นะคะจะไม่แนะนำให้ตากในที่ ตากที่แสงแดดนะคะ ให้ตากไว้ที่ร่มนะคะ แล้วตากให้พ้นมือเด็กด้วยนะคะ สำหรับตัวนี้นะคะจะตอบโจทย์ได้ดีสำหรับคุณผู้หญิงที่ชอบปวดท้องก่อนมีประจำเดือนนะคะ หรือคุณผู้ชายคุณผู้หญิงที่ ปวดกล้ามเนื้อตัวนี้ก็สามารถใช้งานได้นะคะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจนะคะ สามารถเข้าไปดูเข้าไปซื้อสินค้าได้ที่ B-MED Shop 21 สาขาทั่วประเทศนะคะ ฝากด้วยนะคะ อย่าลืมนะคะ กดไลค์ กดแชร์ กดติดตามช่อง B-MED Channel ด้วยนะคะ ฝากด้วยนะคะ บ๊ายบาย